มันจะต้องบินไป
ตอนนี้ยังนะคะ ตอนนี้ยัง
เพราะมันเพิ่งเริ่มเหรอ
เพิ่งเริ่ม
เพราะว่า1 ปีนี่เพิ่งจะผ่านไปแค่1 เดือน
เออ
1 ปีหนูบินไปกลับมาแล้ว5 รอบค่ะทุกคน้
โอ
ว่าไม่ถึงเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เดือนนี้
อ่ะพี่ถามที่ปกติถ้าเราไม่ต้องบินไปเรียนอ่ะงานมันอย่างนี้เลยมั้ยหมายถึงว่า
ที่หนูแบบ จริงๆก็คือถ้าเราไม่ต้องไปเรียนอ่ะ มันก็จะแบบชิวๆเรามีงานแค่แบบวันบางวันอะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
มันต้อง fix แค่เฉพาะวันหยุด
ใช่อะไรอย่างงี้ค่ะ
พี่ถามจริงๆนะค่าเครื่องตั๋วเครื่องบินบินกลับเนี่ยมัน cover กับค่า
มันก็ต้อง cover แหละพี่
ที่มาทำงานไหม
ไม่งั้นหนูไม่สามารถ
ไม่งั้นหนูไม่เรียกร้องสายการบิน
หนูไม่สามารถจะบินมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ มัน cover ค่ะ
เออ
cover ยัง manage ได้อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ในการจัดการที่ได้อยู่ใช่
แต่ถ้าสปอนเข้าก็โอเค
สปอนเข้าก็ยินดีค่ะ
11 เดือนที่เหลือวางแผนยังไงบ้างกับมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดมา
11 เดือนที่เหลือหนูวางแผนไว้ว่าหนูจะเก็บเครดิตให้ทันในช่วงต้นปีหน้า และช่วงนั้นที่เหลือก็คือจะเป็นการเราอาจจะทำงานที่นู่นได้บ้าง ที่แบบเป็นการฝึกงานพาร์ทไทม์หรืออะไรแล้วก็บินกลับมาถ่ายทำเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืมซีรีส์หนังเสร็จยัง
ใช่หนังเสร็จแล้วรอรับชมนะคะเราเปิดตัวเราติดตามเดี๋ยวเจอกันอีก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิดตัว
เราหนูไม่หนูไปไกลเลยหนูยังอยู่ในที่ที่ทุกคนได้เจอกันไม่ได้หายไปไหนเลยอะ
เออ ก็ครึ่งปีแรกก็เป็นของหนูหมดเลยนะ
นั่นสิคะ
หนังก่อนแล้วก็มาซีรีส์กลางปีใช่
ใช่ ปลายปียังว่างนะคะ เอาไม่ใช่
ขายงานเก่งจังเลยลูก นี่เคยฟังปากร้านมากเลยนะเออ ขายของเก่งเออจะไปอีกเรื่องหนึ่งคนอยากถามเคล็ดลับความผอมของเรา
<laughs> เราเล่นเราเล่น ค่ะ
เออเพราะเรารู้สึกว่า
ที่ก่อนตอนนี้โดนทักว่าแบบว่าดู firm ขึ้น
จริงๆเชอไม่ได้เปลี่ยนการกินเท่าไหร่ แต่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะเดินเยอะขึ้น
อืม
หนูเดินวันละชั่วโมง โดยประมาณแค่แบบต้องเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็นั่งรถไฟอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเพราะเดินเยอะแล้วก็ทำ IF ค่ะ ดูแลร่างกายแบบมีแบบเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่งดอาหาร
อืม
แต่หนูกินเยอะมาก หนูกินโปรตีนวันละเกือบ100 กรัมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เชื่อบางมองเงี้ย
หนูกินเยอะมากค่ะ
เออมันหลายคนบอกว่าเราตัวเล็กลงกว่าตอนพนอก็เล็กแล้วนี่ก็เล็กเข้าไปอีก
ใช่เพราะว่าหนูเดินเยอะขึ้นค่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่มันเป็นผลพลอยได้ค่ะ
เราตั้งใจไหมหรือว่ายังไง แล้วทำไมถึงอยากทำ IF
อ๋อเพราะว่าดูแลหุ่นค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าหนูจะไปกินแบบกินเต็มที่ปล่อยตัวแล้วเรากินเต็มที่
คือปล่อยตัว
เราต้องกลับมาถ่ายทำ
เธอกินกี่ชั่วโมง
เออ
ก็เลยดูแลร่างกายนิดหนึ่งค่ะ
และเอฟเราต้องกี่ชั่วโมง
อะไรนะคะ
เรากินกี่ชั่วโมง
หนูกินประมาณมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วงดมื้อเย็นเฉยๆค่ะ
อืมจริงๆมันมีผลมาจากการที่แบบว่าต้องลดน้ำหนักเพราะบางคนก็จะไม่ลงบางคนจะนู่นนี่นั่น
ต้องแล้วแต่ค่ะ
ด้วยอายุ
แต่ว่าตัวเชอทดลองมาเยอะกับตั้งแต่เริ่มดูแลตัวเองก็ลองหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการกินที่เน้นการกินโปรตีนเหมือนเดิมเพราะที่เชอทำมาตลอดแต่แค่หนูได้ขยับเยอะขึ้นค่ะ
อืม อืม
แบบเยอะจริง ๆ แบบ <laughs> เยอะมาก
เธอคิดว่าเราเปลี่ยนไปเยอะไหมหุ่นเราอะ
ไม่นะ คือเชอไม่ได้ชั่งน้ำหนักนานมากแล้วเชอก็เลยไม่รู้ว่าเชอผอมลงหรือเปล่า
แต่เราดู firm ดูขาเราเล็กลงดูแบบนู่นนี่นั่นไง
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
เออ
อยากจะเอาลงอีกไหม
หนูไม่ได้ตั้งใจเอาลงเลยค่ะช่วงนี้แต่มันเอาลงมาเองแหละเพราะหนูตั้งใจไปกิน
เพราะมันดูดีไหลเลยแขนไปหมดเลยอะ
หนูตั้งใจไปกินนะทุกคนแต่ว่ากินแบบกินดีหน่อย
แค่เดือนเดียวมันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่นั่นสิ
ถ้าอยู่ไปปีหนึ่งมันไม่แบบ
หนูจะต้อง firm แต่จริงๆการไปญี่ปุ่นของเชอเชอตั้งใจจะแบบเอ้ยมี routine การที่แบบตื่นตามเวลาหน่อยแบบ
อ๋อ
มันก็เลยได้อาจจะได้ดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกินดีแล้วก็กะจะแบบทำอาหารกินเองแบบแม่บ้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋ แต่เราตั้งใจว่าเราจะไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวหมายถึงปล่อยจอยทุกอย่างใช้ชีวิต
หมายถึงกิน กินแบบกินอาหารอร่อยอร่อยเยอะๆร้านอาหารอะไรเงี้ยญี่ปุ่นค่อนข้างอาหารเยอะได้ทำบ้าง
อืมอืม ได้ทำยัง
เพราะว่าไม่ค่อยว่าง
เออ
<laughs> จะไปทำ
ก็คือได้กินข้าวสนาม
เท่าไหร่
เออ
บิน
ใช่กินข้าวแบบซื้อมาแล้วก็เป็นโปรตีนโปรตีนโปรตีนเป็นหลักแล้วก็รีบเข้า
สนามบิน
อืม
คลาสรีบไปเรียนรีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่ยังเป็นความรีบอยู่เป็นหลักค่ะ
กะว่า
อืม
จะใช้เวลาเท่าไหร่ที่มันจะอยู่ตัวสำหรับตัวเองกับ
จริงๆเรื่องกว่าเรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำก็น่าจะปีหน้าค่ะก็เลยแบบอันเนี้ยช่วงหลังจากนี้
ขอครึ่งปีเลยเหรอ
ก็ช่วงต้นปีเองนะคะใช่น่าจะแบบกุมภาเขาบอกกุมภาก็จะเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็พอดีหนังเข้าก่อนแล้วก็ถ่ายเรื่องนี้
ซึ่ง ใช่
แต่เชลโอเคยังกับรูปร่างตัวเองเพราะว่าแบบ
เชฟก็เลย เชฟ happy อยู่แล้วค่ะใช่
แต่ดูเธอไม่ป่วยเลยเนอะ
ไม่ป่วยค่ะ
ชีวิตดูเป็นผู้หญิงแบบเออ working woman ว่ะ
ใช่ working woman ค่ะ
เออ
เหมือนนี่เลยค่ะเป็นหนึ่งวันทองเย้
เออโอเคค่ะ
เราจะมาสร้างอาณาจักรของเรากันนะคะฝากติดตามซีรีส์กันด้วยนะคะ
ติดตามเชิญได้ทุกอาทิตย์ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ย ฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
เชิญมองตรงก่อนจ้า
ได้ค่ะ